สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะด้าก็ต้องมาประกาศรางวัลอีกหนึ่งรางวัลด้วยกันนี่คือรางวัล Favorite Solo Artist พูดถึงศิลปินเดี่ยวนะคะ เป็นงานที่ค่อนข้างหนักพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาศิลปินเดี่ยวแต่ละคนเนี่ยเขาต้องมีความสามารถที่ครบทุกด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกลักษณ์ในการดึงดูดใจคนดูให้มาชอบเขา แล้วก็รวมถึงเรื่องของการร้องเพลง ให้ถูกใจทุกๆคนด้วย แล้วก็บุคลิกหน้าตาต่างๆ โดยที่ไม่สามารถพึ่งพาเพื่อนสมาชิกในวงได้เลยนะคะ และในวันนี้ค่ะ ห้า คนค่ะที่เข้าชิงรางวัล Favorite Solo Artist ศิลปินคนเดียวเปรี้ยวได้นะคะ มีดังนี้ค่ะ
Favorite Solo Artist คนเดียวเปรี้ยวได้
เอ หนึ่ง ปามี่ เอ สอง Stamp อภิวัชร์ เอ สาม ณัฐ ศักดาธร เอ สี่ ดา เอนโดรฟิน เอ ห้า ว่าน ธนกฤต
และสำหรับรางวัล Favorite Solo Artist ค่ะ คนเดียวเปรี้ยวได้เป็นของ Stamp อภิวัชร์ค่ะยินดีด้วยค่ะ
Solo Artist คนเดียวเปรี้ยวได้ Favorite Solo Artist คนเดียวเปรี้ยวได้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้นะครับ ปีหน้าผมขอคู่จิ้นครับ ขอบคุณครับ